แก๊งวัยรุ่นสี่ขา โอ้อาละวาดแล้วครับ อื้อหือ โอ้โห เอาออกกล้องหน่อยเอา เอา อืมตัวนี้ชื่อสีตานะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้ไอโอลิติน
ไหนตัวไหนโอราติน
นี่
ตัวสีน้ำตาลนี่เหรอ
อืม
โอวัลตินเหรอ
ใช่
ไอตัวนี้นะ
อันนั้นไอดุ
ไอดู ไอตัวเล็กนี่ล่ะ
อันนี้
ไอไอด่างๆชื่ออะไร
นั่นเหรอ
อืม
ไอหมีแพนด้า
ไอตัวนี้ชื่ออะไร <laughs> นั่นน่ะไปอยู่ไหนหมดอ่ะ
หนูไปอยู่ตรงแค่กันหมดแล้ว
อ๋อ ตอนนี้กินข้าวได้แล้วนะครับยังหาบ้านให้น้องอยู่
แต่น้องไม่ยอมอยู่
กำลังจำม่ำเลยนะครับ
พ่อก็ทำสวนให้น้องเดินเล่นดิ
หือ
ทำสวนให้น้องเดินเล่นอ่ะ
ทำอะไรนะ
สวนให้น้องเดินเล่น
ทำสวน
เออ
ทำสวนที่ไหน
ตอนนี้มันจ้องกล้องแล้ว
โอ้ย
เอ้ยมีมันบ้า
จะนับจะนับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ไอ้กาแฟมันแบบ
บ้านโกนเจริญนะเนาะ
เรียกสองขา
อันนี้บอกโอนตินโอ้ไม่ใช่
យក ទៅមើលបើមកគី ក្រញីងអស់
กาแฟ
อันนี้อะไรนะ
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟมันมีสามตัว
គេទុំ ក្រញីង អស់
อืม กาแฟมีสามตัว
អើយយាយ យកទៅ
อืม
យកទៅអា เด้อ
no
អេងនោះតែឯងមួយตัว
เพียบเลยครับ
ไอกาแฟไปคุกดินอีกแล้ว
อันนี้ไอตัวด่างๆนี่ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไร
มีแพนด้า
อ๋อหมีแพนด้าตัวนี้ชื่อแพนด้านะครับนี่หมีแพนด้า
เพราะมันเป็นขาวดำก็เลยเลยตั้ง
เออเพราะมันเป็นขาวดำนะครับมันชื่อหมีแพนด้าตัวนี้ ขนาดฮิปโปเขายังเรียกหมูเด้งเลยเนาะ หมาเรียกหมีแพนด้าก็ได้เนาะ
ได้เลย
อืม
มาทำไม
ตัวนี้หมีแพนด้านะครับน้องหมีแพนด้า
ไอ้กาแฟอีกแล้ว
อ่ากาแฟตัวนี้
เอ้ยไม่ใช่ ไอโอลตีนี่ไอ้กาแฟอยู่นี่
โอ้ยโอลาติน อันนี้กาแฟ
กาแฟอยู่นี่ ตำน้ำตาล
อืม โอเคครับผม หาบ้านให้น้องอยู่นะครับ สนใจทักแชทมาเลย